สวัสดีจ้า พบกับสาวไข่แฟมิลี่จ้ะ
สวัสดีครับ
มายังบ่ตอง
บดแห้ง
มาลากแงงลากกุ้ง ผู้นี้ไปเฮ็ดยังผู้นี้
เบ็ด
โอ้ย อ๋อเด้บ่าวแมวมันสวบแล้วเด้ไปเบิ่งดู
ใส่
มาดิ ต่อตุ๊บๆสงสัยปลาขาว มันต่อที่ซื้อบ่าวแมวเว้ย ผู้ใส่เบ็ดก็มีจ้ะ ผู้ลากแง่งก็มี ผู้เอาขี้เหล็กก็มี โอ้เอาขี้เหล็กอยู่ป่าโห นุ่มๆอยู่โห
คุณเคยพูดมาหมด
เดี๋ยวลองลากหนองน้อยลองเบิ่งพี่น้องบ่เคยลากจะเทื่อจ้ะหนองนี่
มันสนใจมัน
ไปเลยเนาะ
เออ เลือกเอาทีหลัง มาพี่โอ้ยเย็นแทนมึงดิ
เย็น
กูสิเย็นคือกัน
นักคนนี้ก็เคยผ่านมาแล้ว
เอ้ย มันจะมีกุ้งอยู่บ่น้อน้องนี่
เย็นแน่เด้อพี่น้อง
จ้ะ
แหน่มัน
เดี๋ยวไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิมีกุ้งนะ เมื่อกี้นี่ลากสะน้อยมันบ่ได้เนาะพี่น้อง มาสะใหญ่เฮาคือเก่าจ้ะ
มันเคยอยู่เคยกิน
บ่อนเฮาเคยเอาเมื่อกี้นี่บ่ได้มีแต่หนี
เย็นเด้อพี่น้องเด้อ
อากาศหนาวบ่มื้อนี้
หนาวอยู่ได้ลม
ลมเนาะลมวีวีมื้อนี้จ้ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันจ้ะว่าสิได้เนี่ย เนาะ
ถืออยู่พี่น้อง
ดูจ้ะ โอ้ยดีๆ ต้องเด้งต้องเด้งเก็บหอยออกหน่อย
บ่หลายคือตะกี้ เอาหลายรอบแล้ว
ตะกี้เขามาตอนแรงเนาะวันนี้เขามาตอนเช้าตอนสวยๆ
มันก็เย็น
กินอยู่ วันนี้เขามาตอนสวย มาเลือกเอา งาม
หาอยู่หากินพอได้กินอยู่
พอไปได้ซื้อเนาะ ไปต่อ
นี่บ่
ตรงนี้แหละ
กุ้งหมดเป็นแดงแดงแดง
ลุ้นกันแบบนี้สิได้ไหม เดี๋ยวเลือกแหน่ก่อนจ้ะ ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่ ใส่กิ๊กเลย
โอ้ เดี๋ยวเป็นกำเลยบาทนี่ อ่ะ ใส่
พี่น้อง
ตัวใหญ่ โอ้หลายน้ำเต้นขึ้นแย่งโห ไปหัวต่อ
เราขึ้นเท่าไหร่
เพราะว่าเนี่ยมันเป็น
ถ้าเจียวเนาะพอแล้วถ้าตำ
แม่ไม่
ไปกดอีกไปเห็นได้ทำกุ้งเต้น พี่น้อง ดอกนี่คือสิหลายอยู่
ซูนมืออยู่
มันซูนมือ
มีแต่ตัวใหญ่
เนาะโอ้ย
ในลายกุ้งกับลาย มีแต่กุ้งติด
ๆบางนี่เขาวิ่งว่างบ่เขากวดเนาะ
บ่ละบ่ได้เว้น
มันถึงแล้ว
มัน
มันถึงมันขึ้นบ่แน่
มาเมื่อนั้นกับเอาจะฝั่งนั้นเนาะสองคน มันหลายรอบแล้วมันแตกหลายทั้งนั้น
คำแน่ขึ้นใหม่คือสิหลายเนาะ
เดี๋ยวตามจากอาทิตย์หนึ่งว่าขึ้นที่เก่านี่
ลงคือเก่าแล้ว
เอาลงแล้วเนาะ
มันหากินเขาดิ เต็มเลยพี่น้อง
เต้นออกแล้วครับ ขึ้นมาน้ำเนน้ำตาตองสิ เอา อะไรหันกับ
ปล่อยไป
ปล่อยไป
ตัวนี้ใหญ่
สาวออกแล้วขึ้นมา
หลาย
ยังหลายอยู่บ่เน่ค่ะ
หลาย ไปจมลงเลยนี่เขาไปจมมันออกน้ำปุ๊
โอ้หมุนเต้นขึ้นคุณนะ ตอนเล่นตอนเล่น ตัวมันใหญ่เนาะ ตาสะอ่อน
บาดยังตัวใหญ่
หลายได้นี่ หลายกุ้งก็หลายดอก
ปอดผู้ดิเต็มเลย
เลือกเอาบ่
เลือกเอามา เดี๋ยวมาใส่คู่มาปาดผู้
ขาวๆนี่มีแต่กุ้ง เลือกเอาอีกทีนึงครับ
เดี๋ยวผู้ถือคู่จังเลือกอีกทีนึงดอก ระวังเฮียด้วยน่ะ กุ้งยังตั้งหลาย
สิได้
ดิ
น้อง โอ้
โอ้
มันจะกุ้งด้วยนี่
กุ้งจ้ะ
พอได้กินนะพี่น้องเอ้ย
บาดนี้จังเลย
จังเลย
ไม่ได้ซื้อดอกกุ้ง นอกจากกุ้งทะเล
ค่อยเริ่มเย็นละลงน้ำ
เย็นละ
เอาแล้วพี่น้อง
เริ่มเย็นแล้วลงน้ำก่อน
ลงน้ำก็ได้คอยตุ่งบ่ทันได้ครูว่า
คู่ความเลย จบ
ตอนนี้ก็ใส่ได้อยู่เด้อ
ปาด
เอาเลือกเอา
เดี๋ยวเลือกเอามาพิมพ์ใส่ เดี๋ยวแผนกเลือกจะเลือกเอง
เดี๋ยวนี้
ตัวนี้ครับบ่มีเท่าตัวนี้แต่กุ้ง
ปาดโซนบอตองตัวนี้ โอ้ยใส่จิงลิง
ตัวใหญ่พี่น้อง
มาละบ่ ไปต่อ
ไปต่อเลยพอแค่นี้
ไปต่อแล้วเนาะยังบ่สุดเนาะ
ไปต่อไปต่อ
ก็ไปขึ้นบ้านเดียวพุ่นละ
เพลงเขาร้องขึ้นมุมมือโอ้โห เพลงเขาร้องอยู่ซิอันนี้ร้องเพลงอยู่ซิ
เอาในแม่กุ้งมัน
จับอยู่บ่หน่อยบ่หลายก็ย่านนะ
ได้หรือยังนี่
ยัง
เข้าแล้วบ่นี่
เจ้าเข่าเลยปิดก่อน พอก่อนใช่ไหม
เออเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็มาได้แล้วนี่เนาะได้หรือยังนี่ ได้แล้ว ไอ้ท่า
จ้ะ
หมดแล้วก็มาก้อยครับพี่น้องมันนี่
มาก้อยกินครับ
กุ้งเต้นอีกแล้วครับ
อ้าวสาวไข่ลืมปลาร้ามีไหมคะ
บ่มีได้ปลาร้าได้บัดนี้
ปลาร้าหมดบอกเอาปลาร้านี่ก็ได้
เออปลาร้าสีพุ่นสีตัวพุ่น
สีตัวนี้เหรอ
แล้วแต่ชอบ
เอาเลย เอาเลยเลยลุยเลยเจ้าตำเลย ตำปูพี่น้องเจียวปูอันนี้
อุ้ย
เจียวกับปู ปูที่หามานะครับ ใส่ชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ถ้าผู้ใส่ก็แซ่บคือเก่า
แม่นบอก
ไฟนี่พี่น้องกุ้งเต้น
จะก้อยกุ้ง กอกหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อบ่มีมากอกเด้อ
ปลาร้าพี่น้องปลาเด็กบ้านเฮา ถ้าผู้ใส่มันบ่แซ่บเด้อ
กุ้งสาวไข่เหี้ยบอก
เอาเลยเอาเลย
ตั้งกล้องไว้ก่อนเด้อ เป็นสารวนกันเฮาเนาะ
เอา ทุกสองอย่างเนาะกินสองอย่างเลย กุ้งเต้นเป็นตาแซ่บพี่น้องเต้นดองๆสดๆ กวดแล้วขึ้นมาเมื่อกี้นี่พอดีเลยกินข้าวเที่ยง
ยังบ่เที่ยงบ่ต้องยังเช้าอยู่ 10 โมงกว่า
เอาอันนี้ให้ข่อยนะแม่
โอ้มันบ่พิษซะอีก บ่มีเด็กน้อยดอกบ่มีผู้เฒ่านำ
มีแต่วัยรุ่นเนาะ
แต่วัยรุ่น
เต้นเนาะ
เต้นสักกุ้งเสาไข่ออกบ่
กุ้งเต้นเนาะ
กุ้งเต้นเนาะ
เติมด้วยหอม
พอแล้วบ่หอม แจ่วปู ใส่มืดเด้
หลายอยู่เด้อบ่ได้หน่อยเด้อนี่
พอกินคือเก่า
เรื่องเสียไปกินกับบ่หมด
จ้ะอย่าไปกินข้าวกัน
ผักพี่น้อง แข้ง ปูกันแล้วคือกัน
ไปจ้ะ ไปจ้ะไปกินข้าวแล้วบัดนี้
แต่งตัวแล้วบัดนี้
กินข้าวมา
จ้ะ
ปิดระบบสิห้องกับเจ้านี่แม่ออกมาแม่
มาห้องกันมากินข้าว
ข้าวหลายคนอยู่เนาะ
ข้าวหลายคน
พี่น้องหลาย ใส่ลูกคัก
มากินข้าวกินข้าวเยอะ
ยอดเลย
มาแล้วแล้วมามามากิน
เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะเอาส
จ้าคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วจ้ะเดี๋ยวสาวไข่ไปกินข้าวก่อนมีหลายคนจ้ะ
แก้วกับปูแล้วนะ
คลิปนี้ก็พอแค่นี้ได้จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ทำเลยแยกเลยจะเอ็กเพนเลยเนาะ สาวมาลูกมา